สไมล์ วันนี้เยียะหยังกิ๋น
สไมล์ก่ำลังสิแก๋งหน่อไม้กิ๋นสวย
อังเปาขอมากิ๋นข้าวตอนตวยเน่อเจ้า
มา มา มาซ่วยสไมล์แก๋งหน่อไม้แหน่
ได้เลยเจ้า
มา มา เข้ามานั่ง
แต่ว่าวันนี้ มาแต่ว่าสไมล์ วันนี้มาตักแก๋งหน่อ
คือมาท่วมแท้ล่ะ หากมาใหม่ๆ มา มากิ๋นแก๋งหน่อไม้บัดนี้ อังเปาเคยกิ๋นแก๋งหน่อไม้บ่
เกยอยู่เจ้า อังเปามักอยู่ แล้วใส่หยังปะล้ำแก๋งหน่อ
มีหน่อไม้ มียานาง มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลา ใส่บักบวบพร้อม ตรงนั้นก็เป๋นผักอีตู่ผักขา
ผักอีตู่ ผักอะหยังน่ะ
ผักนางตู่กับนางตู่นั่นล่ะ สไมล์ก็บ่ฮู้ว่าคนเอิ้นหยัง เอา อังเปาดมเบิ่ง
อ๋อ บ้านอังเปาฮ้องว่าผักกลมก่อ
แล้วผักขาเด้ เอิ้นว่าอิหยัง
อ๋อ ผักนั่น ฮ้องว่าผักละ เนี่ย มันเป๋นผักละเด้เจ้า
เอิ้นว่าจั่งใดก็แซ่บคือกั๋นละเนาะ
แม่นแล้วเจ้า
ปะ เฮามาแก๋งกั๋นเลยจ้ะ
โอเคเจ้า
เอาหม้อตั้งไฟเลยเด้อจ้า ต่อไปใส่น้ำยานางลงไปจ้ะ ต่อไปใส่หน่อไม้ลงไปในหม้อจ้ะ
มาอังเปาจ้วย
จ้า ใส่กั๋นเนาะ
สไมล์ ต่อไปใส่หยังแหม
บักบวบ
น้ำปลาหก
ต่อไปปรุงรสจ้ะ เอาแซ่บๆ คือเฮามักเลยจ้ะ นี่ น้ำปลาจ้า น้ำปลาร้าจ้ะ อังเปาหิวข้าวไปล่ะ
อังเปาหิวแล้วเจ้า
ถ้าจะข้าวเด้อ เดี๋ยวก็สุก สุกไปเนาะอังเปา
เปิดดูแล้วสไมล์
ส่วนบัวๆ เลยจ้ะ ต่อไปใส่ผักเลยจ้า ใส่ผักขาเลยเด้อจ้ะ อังเปาเอาผักนางตู่มาใส่
เจ้า อู้ หอมแต่ว่า น่าดีลำแต่ว่าสไมล์
ก็หอมตั๋วเนาะ ของแซ่บบ้านเฮา ปะอังเปาไปกิ๋นกั๋นเลย
โอเคเจ้า
เสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะ แก๋งหน่อไม้ อาหารพื้นบ้านเฮา มากับไข่ดาวนำ อังเปาหิวข้าวไป
หิวแล้วเจ้า
มาบัดนี้มากิ๋นข้าว มาอังเปาแซ่บ
ดีแต่ว่าวันนี้ มาจากข้าวตอน
อั่งเปาแซ่บบ่
ลำเจ้า
กินหลายๆเด้ออั่งเปา
เจ้า
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
ลำแต๊ลำว่าสไมล์
กินหลายๆเด้อ
เจ้า เหมาะแต๊เหมาะว่า ของกิ๋นบ้านเฮานี่
แกงหน่อลำๆ เจ้า แซ่บๆ นำกั๋นจ้า สุดยอดเลยจ้ะ
สุดยอดเลยเจ้า
ตำจอก มีหล่าสไมล์น้อย อิ่มแล้วจ้ะ แซ่บคักเลยจ้ะ ถ้าพอไปกินแกงหน่อไม้อยู่ใต้ฮ่มไผ่ น้องสไมล์
น้องอั่งเปา น้องขอลาไปก่อนเด้อเจ้า
มื้อนี้หล่าสไมล์ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอิหล่าสไมล์เด้อจ้า บ๊ายบาย